สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ
ไม่ใช่เชือกนะเนี่ย
เราก็จะมาผูกแขนให้ยายสมรนะคะอ่ารับโชครับขวัญนะคะเนาะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ยายสมรเนาะขอให้อ่าคลิปปังๆนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ
ความสุขความเจริญเด้อสมรเด้อมาเด้อมาอยู่น้ำลูกน้ำหลานน้ำพี่น้ำน้องน้ำพอน้ำเมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อสมรเด้อนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เจ้ามีโชคมีลาภขอให้เจ้าเจอเจอแต่สิ่งดีๆเด้อลูกเอ้ยหันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้า
มี ปู่ผ่องด้วยนะคะวันนี้มีแต่อ่าผู้อาวุโสนะคะมาปลูกให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา มีปู่ปู่ผ่องด้วยนะคะ
เย็นเป็นสุขเด้อนี่มือนี่ เจ้าอยู่ใสก็ให้มาวันนี้ มือนี่เด้อสมอน
เอาใครยังไม่ได้ผูกเข้ามานะครับ
ผู้ใหญ่ผูกก่อนค่ะ
ไม่ใช่
ก่อนรอยังไม่รอรอนั่นอยู่เพราะ
นะคะก็
อย่าดื้ออย่ารั้นเด้อ
มีข้าวเหนียวความไม่ยาย
ขอให้ว่านอนสอน
พี่กินแต่ข้าวเจ้านะกินข้าวเหนียวนะ
ก็ได้เลยเชียร์เชียร์เด้อ
เด็กซิ่งเด็กซิ่ง
ก็อ้อยปลอดโปร่งปลอดภัยเด้ออย่าสมอนเด้อ
ให้เจอเนื้อคู่เด้อ
ไปจะบ่ร้อนเลยเด้อ
ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เสนียดจังไรให้หายไปวันนี้นะคะ
สมอนเลยขอให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะก็ขอให้เป็นที่รักของคนทั่วไปนะคะขอให้พบเนื้อคู่ไวๆเด้อสมอนเด้อ
ส
สมอนจะได้พบเนื้อคู่แล้ว
ก็มีคู่แล้วไงเขาจัดให้สองดอกแล้ววันอะไรนะสามค่ำก็ไม่เอานะคะ เอาสี่ค่ำถึงมีคู่
เนี่ยนะคะก็อ่ะเป็นความรักความเมตตาของพี่น้องยูทูบเบอร์กันนะคะ FC เนาะก็ให้ยายสมอนหมดเคราะห์หมดโศกนะคะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขอให้มีโชคมีลาภตลอดไปนะคะ
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ขอให้ความสุขจนล้นเหลือ จากแต่นี้ไปก็ขอให้แม่มีสุขภาพดีอายุมั่นขวัญยืนยิ่งขึ้นไปเถิด
สาธุฟังสาธุด้วยนะคะ
สาธุ ช่วยกันสาธุ
จะได้รวมพลังใจกันนะคะ เราจะจับมือกันเดินนะคะ เราจะยิ้มให้กันเนาะ
นี่นะคะก็
ใจเย็นนะใจเย็น
กันนะคะที่เรา
ใจเย็นๆเด้อลูกอย่าร้องไห้
อย่าร้องเลยยายหมอน
ร้องไห้ด้วยความดีใจก็ร้องมาเลย
ใช่ตื้นตันใจเนาะ
ร้ องแบบรับเงินล้าน
รับใหญ่
FC มา
เว่าอหย่างแม่เว่าอหย่างว่าค่อย
อ่ะพ่อเห็นไหมลุงจิม
ๆหน้าแม่
หืม
กำลัง
ว่าให้แม่วางไหนก่อนส่งส่งไปใส่ก่อนใจพ่อแล้ว
ว่า
ออกจากน้ำใจ
ว่าบ่มีคือเนี่ยไง
โอ้
อยู่นี่
โอ้ยหัวเราะเลยหัวเราะเลย
บ่มีคือแหนบไงเลย
คุณลุงคุณลุงคุณลุง
งานนี้ลุงผูกคนเดียวพอเลย
ฝากไว้
คุณลุงคุณลุงคุณลุง
เขาฝากไว้ให้สร้างเฮียนแน่ๆเขาว่า
อ๋อคุณลุงอ่ะ
เออ
เขาฝากไว้
สั่งเฮี้ยนให้แน่
เงินใน
นี่บ่
จาก
เงินพี่เขาบอกเจ้าแล้วแกจะให้
โอ้ยคุณลุงมีอีกกระเป๋าหนึ่ง
มีกระเป๋าเยอะแยะนะคะ
สามสิบล้าน
เออ
มาให้ดูเฉย
ไม่คุณลุงทำให้ยายสมรไม่ลงแล้ว
ๆให้ดูเฉยๆไอ้เนี่ยมันผ่านมาแล้วแต่มันไม่ถูก
เดี๋ยววันนี้เอาใหม่เขาให้มาแล้วลุงวันนี้เขาเจเล็กให้มาแล้ว
อืม
ไม่ได้ให้เลขให้แต่ตังค์
ความอบอุ่น
เอาไปเช็คเอาเด้อเอาเอา
นะครับ
โอ้โหเยอะเลย
ว้าว
เอาไปเช็คเด้อก็ถือเอาไปคืนเงินเอารถ
เออน่ารักจังเลยคุณลุงสาธุสาธุสาธุ
มาผูกมาผูกนี่
สิ่งดีให้กับปู่พองนะคะปู่พองถึงจะสาธุกันเลยทีเดียวลอตเตอรี่หลายใบเลยนะจ้ะ
เพื่อถือได้นะเพื่อไม่ถือ
คุณลุงยังไม่ได้เช็คลอตเตอรี่เลยนะคะ
ปู่บอกว่าจะให้ยาพาสารกระติบข้าวเลย
หยุดเลยสารกระติบข้าว
โอ้แบงค์ใหม่ด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยายสมอนลุงนับลุงนับลุงนับยายสมอนลุงนับ
นับก่อนนะคะ
เออ
ว่ามีเท่าไหร่หนึ่งร้อยล้าน
เก็บไว้
โอ้โหเออเออ
ดีดคนก็เก็บได้หน่อย
เก็บไว้
อืม
เอา
อันนี้ของจริงยี่สิบ
นี่อะไรอ่ะ
ของจริงค่ะ
อะไรนี่อะไร
เงินเงินเงิน
เออ ก็เงินไง
จ้า
เออแหมเห็นเงินแบงค์ยี่สิบหัวเราะกันใหญ่
นะ
ไม่เมื่อกี้
แสดงว่าชอบอ่ะดิ
ไม่เมื่อกี้คุณลุงควักแบงค์ร้อยไงคะ
ตื่นเลยตื่นเต้น
อื้อหือ
เออตื่นเต้น
มาทีพอเห็นแบงค์ยี่สิบหัวเราะกันใหญ่
ลุงจิมลุงจิมควักแบงค์พันมาเมื่อกี้นี้
ในกระเป๋าก็เลยมีแต่แบงค์ยี่สิบกัน
จ้ะ
ผมควักแบงค์พันออกมา ผมจะแลก
อ๋อ
เก็บเก็บไว้หมดนี่แหละเพราะว่าผูกแขน
ยายสมอนจากร้องไห้ก็ฮาแล้วนานนี้
เจอมุกเปลี่ยนเลยนะครับ
อืมเฮ้ยมีมีใครผูกกว่าร้อยหนึ่งไหม
ไม่
มี
ไม่มีค่ะ
ผูกไปแล้ว
พี่อนวัดบอกอ๋อ
ไม่ผูกเขาก็ใส่นั้นค่ะ
ลุงต้องขนาดนี้แล้วเหรอ
โอ้พี่พี่พี่บอกสามร้อยผมก็ต้องเพิ่มเหมือนกันนะ
จ้ะลุงต้องเพิ่มแล้ว
อาชีพร้อยพอเนาะ
จะอาชีพอาชีพ
สามร้อยยี่สิบลุง
สามร้อยห้าสิบ
เดี๋ยว
สามร้อยยี่สิบเออเออ
ลุงจิมเปลี่ยนครับนะครับลุงลุงลุงจิมไปแล้วครับ ไปแล้วลุงจิมไปแล้ว
เออลุงจิมไปแล้ว
ไปแล้วครับนู่น
แล้วมีใครยังไม่มาบ้างเนี่ย ชิปปากแปร เอาชิปปากแปรไปแล้วชิดผูกเอาใจย้ายได้ไหม
เอ้าปิดแล้วเหรออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในรถอยู่เดี๋ยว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 
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ให้กำลังใจกันเพียบเลย FC
ยังลบไปไหมหรอก
เต็ม
ก็คนแก่
อย่าเพิ่งปิด
เนาะก็ก็เป็น
ค่ะยูทูบเบอร์เรานะคะนี่ค่ะ
รุ่นรุ่นๆนะคะ
เกินเนี่ยเกทับยี่สิบแล้วครับ อันนี้เกทับไปยี่สิบ
เรานะคะต่างก็มาร่วมให้กำลังใจนะคะผูกข้อมือข้อไม้ยายสมรนะคะ
มันจะเกินหน้าเกินตาพี่ไง
เดี๋ยวเขาอิสา
ฮะ
ถ้าเกินหน้าเกินไปก็อิสา
กำลังซึ้งเลยยายสมรน้ำตาไหลอยู่ที่นี้
เขาใส่ยังไงข้าวเขาผูกนะ
มาผูกก่อนเลยพ่อน่ะ
ฮะจะสมอนชวนกินตับ
กินปีกเลยจะได้บินป๋อเลย
คนอื่นไม่ชวนกินตับเลย
แถวนี้ตับโดนกินหมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับตับครับ
ยังไม่ได้กิน
เหรอ
ไม่ได้รูปลุงเนี่ย
เออเอา
เอ้าผูกแขนย่าเลยจะเมื่อเลยนะ
เราจะลาแล้ว
เออ
อันนี้เมื่อเราก็มาต่อไป ต่อไปยูทูบเบอร์จะกลับบ้านก็ต้องผูกแขน
แล้วกลับแล้ว
เมื่อเราประมาณ
เอาขวัญแล้วนอนอยู่อ่าถนนพุ่นก็เอิญเอาขวัญเล่า
พี่หมอนบอกไล่ยังไงก็ไม่กลับเนาะ
เอาแล้วจะถึงไปยังบัด
นี่ผูกผูกแขนแปลบายสีไปเอาที่คำชะโนดผูกแขนอยู่นี่นะไปเอาที่คำชะโนด
ไปเอาใบสีอยู่คำชะโนด
วิ่งไปกลับร้อยกว่ากิโล
ผูกแขนอยู่นี่
อืมมาผูกแขนอยู่นี่
นะครับ
ให้อย่าให้อย่าให้อย่าให้
ข้าวใหญ่จัง
โอ้ข้าวใหญ่
ไปผูกแขน
อย่าให้เด้ออย่าให้เด้อ
เอาเอาไปเลย
มาให้
บอกแล้วลองลองเลย
กระเป๋าก็
อย่า
ให้อย่าห้องให้
ยิ้ม ยิ้มไว้ ยิ้มนะคะ ยิ้มสวย
ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้หงายขึ้นให้กดเข่าดีกดเข่าดีกดเข่าเด้อ
ความ
ขวัญเจ้ามาโฮม
เด้อบัดนี้เด้อ
ของหลวงพ่อลา
ฟันอยู่ใส่ล่ะไปซ่อนเอาเลยยัง
นี่นะคะ คุณลุงแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็ช่วยกันผูกแขนให้ยายสมรนะคะ
รุ่นนี้ต้องเอาแหไปวานเลยลูก
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เอาอวนรับในน่ะนะ